โอเค สวัสดีครับ เพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับ เป็นไงนะครับ เมื่อวานนะครับ แล้วก็รอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีอะไรให้ตื่นเต้นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ จบทฤษฎี Wyckoff Accumulation นะครับ ที่พูดไปนะครับผม ก็ก่อนอื่นบอกก่อนนะ ใครยังไม่ได้ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีและจะได้ไม่ตกรถนะครับ แล้วก็ใครที่ ชอบแล้วก็ได้ดูคลิปที่ผ่านมา ในเรื่องที่ผมพูด Wyckoff Accumulation อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ก็ ราคาที่ผมบอกว่าเข้าสู่เฟส D นะครับ มันจะเกิดสะสม เอส โอ เอส นะครับ ก็คือสะสมแล้วก็ ทดสอบ ให้ทะลุแนวต้านเดิมไปนะครับ ที่สำคัญไปแล้ว ด้วย volume ด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีย่อมีอะไรเงี้ยนะครับ แสดงว่าเรากำลังเข้าสู่เฟส E ก็คือ ทะยานขึ้นไปแล้วนะครับ ถึงแม้จะมีการขายออกบางส่วนนะครับ แต่ volume ขายมันน้อยนะครับผมเพราะว่ามันก็มีคนที่ยังทำกำไร short ได้ เช่นคนเล่น future หรือรายใหญ่ขายออกบางส่วนนะครับ แต่ที่แน่ๆคือราคากลับเป็นขาขึ้นนะครับ เนี่ยเพราะว่าเราจะเข้าไปสู่เฟส E แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ก็น่าจะสมบูรณ์ทฤษฎี Wyckoff Accumulation แล้ววันนี้ตอนนี้เจ็ด เจ็ดโมงเช้าแท่งรายวันกำลังเปลี่ยนนะครับ มาเลยมาอัปเดตนะครับผม โอเคเดี๋ยว อ่ะก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปดูชาร์ตให้ดู ราคาบิตคอยน์ทุกวันที่ สามสิบ กรกฎาคมของทุกๆปีนะครับ อันนี้ผมได้ข้อมูลมาจากเพื่อนต่างชาตินะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับ อ่าผมไม่ได้คิดข้อมูลมาเองนี้นะครับ พอดีเห็นเขาเอามาให้ดูก็เลยเออมันน่าสนใจดีนะครับ จะเห็นว่าแบบโอ้โหแบบ แต่ละปีนะครับ ของเดือนกรกฎาคมวันที่ สามสิบ นะครับ ราคา กราฟนี่เป็นพุ่งขึ้นมาเลยนะครับผม ตั้งแต่ สองพันสิบสอง แปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เอาที่สำคัญนะครับ สองพันสิบแปด แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สามหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูชาร์ตกันนะครับ อ่า เปิดมาเจอ chart Enjin เฉยเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว อันนี้ไม่ได้มาให้เล่นแล้วปิดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะครับ อีกไกลนะครับ เดี๋ยวไปดูกราฟของ Bitcoin ด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วย ก็แต่ก็อย่าลืมนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมก็บริหารพอร์ตได้นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่ครับ จะเห็นว่า ราคามันไม่ได้ลงมาเหมือนที่หลายๆคนอยากให้มันลงมาหรอกครับ บางทีนะครับ เพราะว่า มันตรงกับ pattern Wyckoff Accumulation ที่ผมให้ดูในสไลด์เลยนะครับ เดี๋ยวย้อนให้ดูนะครับ เนี่ยครับ พอมันขึ้นมาแล้วมันจะทำ เอส โอ เอส ตรงเนี้ย แต่มันก็มีโอกาสหลุดขึ้นไปแล้วหลุดหลุดลงมาก็มีนะครับ แต่ว่า volume มันจะน้อยถ้ามันเป็น Wyckoff นะครับ เพราะว่ามีมันมีคนที่ short future ได้กำไรนิดหน่อยหรือขายบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย ที่ไม่เชื่อมันจะไปอะไรเงี้ย ก็มีเป็นไปได้หมดนะครับ แต่ถ้าเข้าสู่เฟส A คือทะยานไปนะครับนะครับ โอเคนะครับ เนี่ยจะเห็นว่ามีแท่ง volume ตรงนี้ อันนี้เป็น time frame สี่ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมดูย้อนไปดู time frame หนึ่งวันก่อนนะครับ มาอัปเดตครับ เนี่ย เห็นว่าราคามันมันลงมาตรงนี้นะครับ เมื่อวานแท่งเมื่อวานนะครับ ลงไปทำ low ที่ทดสอบ low ที่ สามหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แต่สุดท้ายก็สามารถเบรกแนวต้านที่เราคุยกันไว้นะครับ ได้นะครับผม แล้วก็จะทะลุเส้น trend line นี้ด้วย ก็คือเป็น เอส โอ เอส อย่างแน่นอนนะครับ ด้วย volume ด้วย แล้วก็ถ้าเราไปดู time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย จะเห็นชัดเลยนะครับว่า เนี่ยมันจะมีแท่งนี้ ดันให้ทะลุ แล้วก็ต่อให้มีการขายออกมานะครับผม volume ก็การขายออกมามันจะน้อยนะครับผม เพราะว่าเข้าสู่เฟส E มันจะทะยานต่อ แล้วก็ถึงแม้จะมีขายระหว่างทาง มันจะเป็นขายแบบ volume น้อยนะครับผม มันจะเกิดจากการแบ่งบางคนแบ่งขายเอากำไรหรือบางคนที่ future short ลงมาเล็กๆน้อยๆตามคนที่เล่น time frame เล็กๆอะอะไรประมาณนี้นะครับ แนวถัดไปก็คิดว่า สี่หมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่น บริเวณนี้นะครับผม หรือจะขึ้นไปทำ new high นะครับผม <laughs> เอาละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในตลาดคริปโตเคอเรนซียิ่งในบิตคอยน์นี่อะไรเกิดขึ้นได้ทำเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับ ยิ่งปีที่แล้วนะ ผมเคยท้าคนต่างชาติด้วยนะครับ อ่า ตอนที่โควิดแล้วราคามันลงไปประมาณ เดี๋ยวขอย้อนดูนิดนึง สี่ สี่พันประมาณนั้นนะครับ สี่พัน อ่า เนี่ยแท่งเนี้ย ตอนแรกมันลงไปทำ low ที่ สี่พันสี่ร้อย ประมาณเนี้ยนะครับ แล้วทีเนี้ย หลายๆคนก็คิดว่ามันต้องลงสุดท้ายมันจะลงไปพันหนึ่งอะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่ไต่ขึ้นมาถึง ห้าพัน หกพัน บริเวณนี้มั้ง แล้วก็ท้ากันเลยนะครับผม แล้วก็บอกเดี๋ยวเราจะขี่ time machine ย้อนเวลากลับมาดูแล้วเราจะหัวเราะกันอะไรประมาณนี้ ขำๆกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ สุดท้ายผมชนะนะครับ อ่า ไม่ได้โม้นะครับ แต่บอกจะบอกว่าคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับผม อ่า แล้วก็ มีการทายราคาไม่ว่าจะเป็น Ethereum อะไรเงี้ยผม ผมบอก target แรก สองพันสามร้อย นะครับ ปีที่แล้ว นะครับ ก็ตามนั้นเป๊ะๆ Fibo ร้อยหกสิบจุดแปด เป๊ะนะครับ โอเค ก็มีผิดได้เสมออ่าผิดถูกได้เขาอาจจะชนะหรือผมอาจจะแพ้แต่ว่าแบบเป็นการท้าทายแซวกันขำๆนะครับ มันไม่มีใครเก่งกว่าใครนะครับผม โอเคนะครับ เพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับทุกคน โอเคนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆเลยๆกันทุกคนนะครับ หลายๆคนก็คงได้กำไรกันเยอะนะครับ จากเหรียญเล็กเหรียญเอาคอยในพุ่งกันเยอะเลยนะครับ จากโลเดิมนะครับ ก็อย่าลืมบริหารความเสี่ยงกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ มาอัปเดตให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับผม โอเคนะครับ บางทีผมก็วิเคราะห์ราคาทองคำให้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนการเทรดอะไรเงี้ย แล้วก็ไอเดียให้ย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆ ที่ผมเคยลงไว้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ